เย้ สวัสดีทุกคนเลย โอ้คุณครูก็ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยรักทุกคนเลยวันนี้อยากฝากของแพงตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะเนี่ยอยากให้คุณรู้ไว้ว่าการฝึกฝนไปที่ยอดดอยสวรรค์นะยอดดอยนั่นหมายความว่าอะไรคุณฝึกฝนตัวเองให้คงอยู่ในพื้นที่ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองเนาะเพราะว่าหลายๆคนน้อยคนมากที่จะตรงประเด็นตรงนี้เนาะเพลงอะไรก่อน <laughs> วันนี้ก็มาด้วยรักเลยก็อยากจะบอกทุกคนนั่นแหละว่าอย่างไรก็ตามครูว่าจะเป็นหลักฐานเนาะของการไปต่อในเส้นศีลธรรมที่เพียวและบริสุทธิ์นะเวลาคุณมาในเส้นทางนี้เนี่ยก็จะ เป็นแต่ประโยชน์เนาะยังแต่ประโยชน์เนาะเนาะ นั่นแหละวันนี้ก็มาด้วยรักเพจ PloypilinInspire ก็ฝากเท่านี้แล้วก็รักทุกคนเลยแล้วก็อวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานดันดานมีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามไพศาลและที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็นั่นแหละนะเดี๋ยวจะให้เด็กน้อยนะมาบอกของแพงแล้ววันนี้ก็อุตส่าห์มาช่วยดูแลไลฟ์จัดไลฟ์ให้เต็มที่เลยแล้วมีรอบสดเร็วๆนี้จะมีรอบสด